สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงทวิตหน้า4จีบหลัง4จีบนะคะ ส่วนผ้าที่เหลือเราจะทำเป็นแมสปิดจมูกให้รับกับกระโปรงนะคะ เวลาเราใส่ ทีนี้จะเป็นฝ้ายเข็นมือ ถ้าเราทำกระโปรงเราจะอัดผ้ากาวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าทำแมสปิดจมูกเนี่ยไม่ต้องอัดผ้ากาว จะใช้ความยาวของกระโปรง 20 นิ้วนะคะ เผื่อพับ 1 นิ้ว เผื่อเย็บอีกครึ่งนิ้ว 21 21 ครึ่งนะคะ ค่ะ ส่วนนี้เราเก็บไว้นะคะทำขอบกับแมสปิดจมูก หลังจากนั้นตัดแบ่งครึ่ง นำไปอัดผ้ากาวนะคะ ค่ะหลังจากอัดผ้ากาวแล้วนะคะ แซกริมผ้าให้เรียบร้อย ทีนี้เรามาวัดความกว้างของหน้าผ้า เผื่อเย็บข้างละ1นิ้วนะคะ ให้หักออก หน้าผ้า 41 นิ้ว เผื่อเย็บข้างละ1นิ้ว นะคะ ให้เผื่อเย็บ1นิ้ว จากนั้นให้เรามาวัด ได้ 39 นิ้ว ทีนี้เอว 28 ตรงนี้คือหน้าผ้านะคะ 39 นิ้ว ให้วัดเอว เอว 28 เราจะทำทวิตด้านหน้า 4 นะคะ ด้านหลัง 4 จากนั้นเอว 28 เอา 2 หารนะ ได้เท่ากับ 14 14 เอา 5 หารนะ 5 มาจากไหน 5 มาจากจำนวนจีบที่เราแบ่งออกมานะคะ มี 1 2 3 4 5 ช่วงด้านหน้าแบบนี้นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 จีบ ได้ 2.8 ตั้งไว้นะคะ จากนั้นนะ หน้าผ้า 39 นิ้ว ให้เอา 14 มาลบ 14 ก็คือเอา 2 หาร 28 หารเอว ได้ 25 หลังจากนั้นนะ มันจะมีทวิตอยู่ทั้งหมด 4 ทวิตนะคะ เอา 4 หาร 25 หารผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 6.2 6.2 คือความลึก ทีนี้ตรงนี้ 1 2 3 4 5 2.8 นะคะ ใช้ 2.8 ความลึก 6.2 จะอยู่ช่วงนี้ช่วงจับจีบ วิธีการแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งหน้าผ้า ตรงนี้ 2.8 2.8 สันทบ ก็จะเหลืออยู่ 1.4 ทำเครื่องหมายไว้ ความลึก 6.2 จับจีบ 2.8 6.2 ตรงนี้ 2.8 นะคะ จากนั้นให้มาแบ่งครึ่ง 6.2 จับจีบ ก็จะเหลือ 3.1 3.1 ทำเครื่องหมายไว้อีกด้านหนึ่ง จากนั้นเรามาจับจีบ หลังจากที่เราจับจีบเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาวัดได้ 14 ไหมนะคะ ได้เท่ากับ 14 อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหลังทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นเรามาทำอีกแผ่นหนึ่ง ทำเหมือนกันกับด้านหน้า ค่ะจากนั้นเย็บรัดไว้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ติดซิป ค่ะหลังจากเย็บถึงจุดพับนะคะ จุดนี้ให้ตีเฉียงเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะคะ เพราะว่าเวลาเราพับเนี่ย นะคะ ผ้าจะไม่เหลือ จะได้แบบนี้นะคะ ให้เย็บ ติดกับผ้าเย็บซิปนะคะ ให้ติดกับผ้า มันจะได้ดูเรียบร้อย ค่ะ ก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ด้านใน ด้านนอก หลังจากนั้นให้เราเย็บอีกข้างหนึ่ง จากนั้นให้เรานำไปรีดก่อนนะคะ รีดตะเข็บ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำขอบนะคะ ใช้ผ้าแข็งทำขอบ ทีนี้เอว 28 เราจะ ตัดขอบเผื่อไว้เป็น 30 เผื่อเย็บตะเข็บเผื่อติดตะขอ เราจะทำขอบแบบสวมนะคะ ความกว้างของขอบขอบใหญ่ขอบเล็กตามต้องการ วิธีทำนะคะ หาผ้าที่จะใช้ทำขอบมาขนาดเท่ากันนะ ความยาวเท่ากันนะ ความกว้างเผื่อไว้1เซนนะ พับสันทบแบบนี้นะคะ จากนั้นเผื่อไว้1เซนนะ ทั้งสองด้าน เผื่อพับเก็บริมนะคะ จากนั้นหาจุดกึ่งกลาง พับเก็บริม1เซนนะ เย็บ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้พับ ตลบขึ้นมา เย็บรัดตรงปลายไว้ทั้งสองข้าง ค่ะ จากนั้นให้เย็บรัดไว้นะคะ ด้านบน ค่ะ หลังจากได้แบบนี้แล้วให้พับนะคะ พับเก็บเข้ามาด้านใน นำไปรีดให้เรียบร้อยก่อนที่จะสวม ค่ะ หลังจากรีดเสร็จแล้วนะคะ หน้าหลังได้ระดับเท่ากันนะ แบบนี้ นะคะ ขอบแบบสวมเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือเวลาเราแก้ไข นะคะ มันจะง่ายต่อการแก้ไขเลาะครั้งเดียว ใส่ขอบโดยการสวม ด้านหน้า ขอบ ให้ติดกับ เส้นซิปแบบนี้ นะคะ เราจะเอาขวาทับซ้าย เวลาเราติดตะขอเราจะเอาด้านขวาขวามือทับด้านซ้ายมือแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้า ขอบให้ติดกับระดับซิป กัดเข็มหมุดไว้ ทำเครื่องหมายแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราสวม ตรงนี้จะอยู่ด้านหลัง หลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเย็บ ค่ะ หลังจากเข้าขอบเสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ เย็บชายกระโปรง ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากทำกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนผ้าที่เหลือนะคะ เราจะทำแมสปิดจมูก ทีนี้วิธีการสร้างแบบขีด วัดความยาวลงมา 13.5 อันนี้ 13.5 จากนั้นให้แบ่งเป็นช่องตรงนี้ 3 เซนนะ 3.5 3 อันนี้คือ 3 3.5 3 อันนี้เป็น 4 จากนั้นให้ขีดแบ่งช่องนะคะ แบบนี้ อันนี้ใช้ 12 เซนนะ 12 ขีด ขีดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ จะได้สี่เหลี่ยมช่องนี้ จากนั้นวัดเข้ามา 2 เซนนะ วัดเข้ามา 2 เซน ขีดทำมุมแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นหาไม้บรรทัดนกแก้ว ด้านบนตรงนี้นะคะ คือด้านปิดจมูก โค้งลงมาแบบนี้นะคะ ตีโค้งลงมา ตรงมุม ด้านล่าง ช่วงปิดปากนะคะ จนถึงคางจะเป็นตัวโค้งนะคะ เป็นส่วนโค้ง หลังจากนั้นให้เราตัดเผื่อไว้นะคะ วิธีตัดให้ตัดแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเย็บเพื่อสอด เผื่อไว้ประมาณ 2 เซนนะ เวลาเราวางผ้าเป็นจุดสันทบนะคะ ตรงนี้คือจุดสันทบ วิธีตัด ค่ะเมื่อได้แบบนี้2แผ่นนะคะ ให้เราหา ด้านในแผ่นรองใช้ผ้าป่านเนื้อบาง ค่ะหลังจากเราตัดออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราตัดแบ่ง ครึ่ง ตัดแบ่งครึ่งเฉพาะผ้ารองนะคะ จากนั้นนะ วิธีวางผ้า แบบนี้นะคะ ด้านนี้คือด้านปิดจมูก ด้านนี้ไม่ต้องรองนะคะ รองด้านเดียวนี่คือด้านใน อันนี้คือด้านนอก เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราพลิก เพื่อล้มตะเข็บ วิธีล้มตะเข็บ ให้แยกตะเข็บออกมาแบบนี้ นะคะ ล้มตะเข็บด้านหน้า ล้มตะเข็บทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้ นะคะ พลิกออกมา ตะเข็บตรงกันนะ2 นิ้วนะคะ ทำเป็นช่องไว้เพื่อพลิกนะคะ ตรงนี้เปิดช่องไว้นะคะ จากนั้นคลิปตรงส่วนโค้งเล็กน้อย ป้องกันการล้าง เย็บกดริมผ้าไว้นะคะ ค่ะหลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะเป็นนะคะ คือจุดนี้คือจุดพับเพื่อทำสาย เราจะใช้ยางยืดขนาดเล็กนะคะ เผื่อมัดเราจะใช้10นิ้ว ค่ะถ้ามีตัวเกาะยางยืดนะคะ ก็ให้เย็บก่อนแล้วค่อยสอดเกาะ แต่ถ้าไม่มีให้เอายางยืดวางไว้ นะคะ ให้ได้ระดับเดียวกับจุดที่เรา ทำเครื่องหมายไว้พับ สอดเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วเย็บ จากนั้นให้เรามัด สามารถปรับได้ เอาปมเข้ามาเก็บไว้ข้างใน ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนี้คือด้านบนนะคะ ตรงโค้ง ด้านนี้คือด้านล่าง